แดงนี่ โอ้น้ำเงินนี่พ่อบ้านนี่มีโบ้101นะ มาป้อนน้ำถอดมงคลให้กระด้านของฝั่งน้ำเงินนะ ฮะแล้วครับ คู่นี้ก็ รุ่น100 ปอนด์นะฮะ ดูว่า แดงก็ <laughs> วันนี้นี่ ครับมีสามก๊กโคราชนะ มีโอ โคราชแว่นโคราชแล้วก็หอยหวานโภชนานะ สามก๊กนี่ยังไม่แตกก๊กนะฮะยังอยู่ รวมกันเราอยู่นะฮะ นี่แล้ว นี่ขยับใกล้ๆนะบนเวทีนี้ใช้กรรมการเชิดชัยพานพิมพ์ หรืออดีตนักชกชื่อดังครับ แวงนคร สิทธิ์อชัยนะครับหรือแวงนครวอเอกตาแสงนะฮะ ขยับแม่ครับส่งมวยใช้ได้เลยนะ ครับทางด้านของครับฝั่งน้ำเงินนะฮะ เสมาทอง ดูเม็ดนี้อ้าวโดนสวนคืนดีครับแบบนี้นะฮะ นี่ให้มาสวนคืนเลยนะฮะ นี่หน่วยการโง่เฮงดีเดียวกันทั้งคู่นะ ก็ถ้าเต็มเวทนี่ก็หาคู่ต่อกรยากเลยครับแบบนี้นะฮะ นี่ขยับจิ้มบัตรหน้าโอ้โห ครับ ขวาเดียวกันทั้งคู่นะ ดูว่าใครแม่นเลยครับแบบนี้นะ อยู่ในช่วงของยกที่หนึ่งแล้วช่วงต้นเกมนะ ของจริงยังไม่มานะฮะ ขณะทั้งคู่ยังออมไม่อยู่นะ หมัด แม่ครับแทงจิกไปครับ โอ้โหกลับบริเวณในชายโครงพอดีนะฮะ กลับทางด้านของ กังวาลน้อยนะ ชื่อกังวาลน้อยนี่นักชกได้ในอดีตนะฮะกังวาลน้อยอศรีบัวลอยนี่ ก็ดาวดังประจำศึกเพชรยินดีนะหมดยกที่หนึ่งแล้วไปพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะ กลับมาที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดร้อยเอ็ดกลับบนเวทีครับยกที่สองนะครับ สู้กันระหว่างแดงเนี่ยกังวาลน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม กับทางด้านของเสมาทองดาบรันสารคามนะ แดงนี่ ของเสียแขกกับสมชายเพชรรุ่งเรือง น้ำเงินก็คือทางด้านของ เสมาทองดาบรันสารคามนี่ของผู้กองลันนะฮะ นี่นักชกจากสปป.ลาวนะ ดูว่าเครื่องนี้ยังไม่ร้อนนะฮะ ต่างฝ่ายต่างออมไม่อยู่นะ นี่ครับ อยู่ในช่วงของยกสองนะฮะ ของ ครับมายกที่สองอ่ะ ไปชมโฆษณาแป๊บหนึ่งนะ
ตามคำขอครับ
ครับมาที่ ยกสามเลยครับอย่างนี้นะฮะ นี่นะ ครับขยับเข้าไปเลยนะทางด้านของกังวาลน้อยนะฮะ โอ้โหมา ดูได้เปรียบรูปร่างนิดหนึ่งทางด้านของกังวาลน้อย นี่ จิ้มหมัด ติดเจาะเลยครับกังวาลน้อยครับโอ้โหเสมาทองนะฮะโดนหมัดขวาไปครับครับเมื่อสักครู่นี้หน้าหงายไปเหมือนกันนี่ครับให้มาให้คืนออกอาวุธดีนะฮะ ถือว่าไม่ห่างนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ดูครับอย่างนี้ ค่ายดียี่ห้อดังด้วยกันทั้งคู่นะ แดงนี่พีเคแสนชัยมวยไทยยิม คุณสมชายเทศรุ่งเรืองครับหรือเสี่ยแขก พีเคแสนชัยครับ หัวหน้าคณะนะในขณะเดียวกันที่น้ำเงินนี่ ค่ายมวยดาบรันสารคามของผู้กองรันสารคามนะ โอ้โหสับศอกนะ นี่อย่างนี้ ถือว่าใช้ได้เลยนะ โอ้โห แม่เอาละครับอย่างนี้สนุกแล้วครับ แว่นพีเคแสนชัยสั่งลุยแล้วครับ หรือว่าแว่น โอโคราชสั่งลุยแล้ว อยู่ห่างอะไรต้านอยู่หรือเปล่าครับเสมาทองนะ เล็กกว่านิดนึงอ้าวออกอาวุธใช้ได้นะโอ้โหแทงแหลมกันแบบนี้ครับ โอ้โหแหลมมากเลยแหลมเปียบเลยเอาแต่เหลี่ยมนี่พอได้นะ ดูโอ้โหศอกมาเสียบคืนนะ เข่าไปเข่าขวาแทงคืนนะ ดูในชุดนี้ครับ ไม่ชัดเจนครับเอาใหม่ สั่งเดินเลยครับ เสมาทอง โอ้โห รับมาสวนคืน เสียบคืนนะ ต้องเอาคืนนะไม่ต้องหนีน้องครับ โอ้โหงัดศอกทันมาลาเอาโดนบัตร 1-2 เสียบเข่าขวาครับ ซ้ายหมดยกครับ ชมยก 4นะฮะ ครับโอ้โหดูครับ สองแข้งนะสองกาดนะครับ ครับยิ่งชกยิ่งพลองขึ้นมา ทางด้านของกังวาลน้อยนะ ไม่ครับหนักแรงทุกลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเสมาทองกลับทางด้านของกังวาลน้อยนะ ประเภทว่าลึกตู้ลึกชนนะกังวาลน้อยนะครับโอ้ยสับศอก มายกที่ 4ครับวันนี้ต้องยอมรับว่าเมื่อครับแฟนมวยนี่จาก หลายๆสถานที่ครับวันนี้มาให้กำลังใจครับเสี่ยบาสทุ่งเขาหลวงนะ หรือคุณนิติพัฒน์ อนุสรณ์รัชดานะฮะ นี่เจ้าของ สมญานามหรือสโลแกนว่าคนแท้หัวใจแท้เลยฮะ นี่ขอบคุณอย่างสูงนะขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณหัวหน้าคณะนักมวยทุกๆค่ายเลยนะ โอ้โห บนเวทีนี่เกมนี้ยังไม่ปิดนะ ยก4เนี่ยก็ถือว่า มุ่งสู่ทางตรงเลยครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหดู ยังโต้นะ ถึงจะเหนื่อยๆลงมาก็ยังสู้ตลอดนะโอ้โห แทงโอ้ยเม็ดนี้นะ ก็ชากมาเสียบอีกเสมาทองโต้คืนนะ เสียบโอ้โหมีสะดุ้งนะ โดนหนักๆเลยครับ แต่ละเม็ด โอ้ดูครับครับดูชุดนี้นะฮะ ว่าครับ หมดยกแล้วมายก4นะครับ หอประชุมอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะ นี่ไปให้กำลังใจครับดูก้องมีชัยใส่กระด้านของใจแอนชาญบุรีเล็กต่อยกระด้านของเดเรมอนแล้วก็มีเพชรบริสุทธิ์อัดกระด้านของเพชรกองกอย ฟ้าสนันใส่กระด้านของเพชรฟ้าใส มนุษย์ทองคำอัดกระด้านของเพชรบัวแดงนี่คือ4คู่5คู่เอกนะ ที่ หอประชุมอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นศึกมวยมันวันชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแวงใหญ่นี่อย่าลืมครับติดตามโดยหนุ่มก๊อตสารคามประกบคู่ บนเวทีในยกที่5ยกสุดท้ายนะฮะ ก็ต้องยอมรับว่า หัวใจแล้วเสมาทองนี่ แบบโอ้โหโดนหนักๆนี่ยังอยู่ได้นะ ช่วงปลายนะฮะ กลับประเภทหัวใจนี่เกินร้อยนะฮะ ช่วงปลายยกนะฮะหมดยกครับหมดยกสุดท้ายนะฮะ รอผลคะแนนแป๊บหนึ่งนะจากกรรมการผู้ตัดสินบนเวทีนะ กรรมการเชิดชัยพานรินทร์นี่รับไปคะแนนจาก ขยันจำจิตแล้วก็มา สมศักดิ์ชนะสูงเนินนะฮะไปจบที่เอกรินทร์ทวีพร้อมก็ตามภาพตามสายตาครับชูฝั่งแดงนะฮะ ก็คือครับทางด้านของกังวาลน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม